ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ จะพามาชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน พิมพ์นี้มีเนื้อหาและมวลสารเนี่ยมาก มาก เราจะชี้เนื้อหาและมวลสาร แล้วก็เป็นพิมพ์ที่เก่า มาก เส้นซุ้มจะใหญ่อวบใหญ่ เส้นซุ้มนี่จะอวบใหญ่ แล้วก็ เราก็จะเห็นเส้นซุ้มนะ ซุ้ม ก็มีหักวิน สองข้างนี้ เพราะว่าองค์พระองค์นี้ก็มีประวัตินะ ผ่านสมรภูมิสงครามอินโดจีนมา ที่เราเห็นนี้ดำๆแล้วก็มีรอยหลุดลอกไปบ้างเล็กน้อย นั่นน่าจะเป็นคราบรัก คราบรัก แล้วก็เห็นความฉ่ำของน้ำมันต่างอิ้วที่ขึ้นมารักษาเนื้อ เรียกว่าองค์นี้มีประสบการณ์มาแล้วสงครามอินโดจีนสงคราม ในยุคสมัยที่ นั่นก็เรียกว่าผู้ที่ครอบครองนี้ก็รอดตายแล้วก็เพื่อนอีกสองคนก็ รอดตายจาก สงครามนี้นะสำหรับรอยหัก รอยนี้ก็คือรอยเกิดจากรอยการกัดให้เพื่อน สองคนที่ สนิทกัน ปรากฏว่าทุกคนปลอดภัยกันดี นั่นก็คือประวัติ และความเป็นมาคร่าวๆของผู้ครอบครอง ส่วนพิมพ์ทรงนั้น พุทธลักษณะก็คือเป็นพุทธลักษณะของ เชียงแสน น่าจะเป็นลักษณะของ ศิลปะเชียงแสน อกวี ถ้าเรามองอย่างนี้ก็คืออกวีแต่แท้จริงๆแล้วคืออกกระบอกนะ นี่ก็เป็นอีกพุทธศิลป์พิมพ์ทรงหนึ่งที่ สวยงาม แล้วก็เนื้อหามวลสารนั้น ไม่ว่าจะเป็นเม็ดผงพุทธคุณเราก็จะมองเห็นเป็นสีขาวนี่ประปรายเนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลยนะที่นี่คือเม็ดผงพุทธคุณทั้งนั้นที่ขาวขาวเนี่ย เนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยนะ แล้วดูด้านหลัง ค่อยไปดูด้านข้าง นี่ก็คือด้านหลัง อันนี้ก็มีรูนะเดี๋ยวให้ดูรู อ่าด้านในรูมีอะไร เดี๋ยวเรา เข้าไปชมกันเนื้อหา สวยจัดจ้านแค่ไหนองค์นี้ อ่านั่นเห็นไหม ครบถ้วนสมบูรณ์ อ่าดูด้านหลังอ่าดู เม็ดดำเม็ดแดงมีหมด ครบถ้วน ตามกระบวนการของ มวลสารของพระสมเด็จ นะ อ่าสวยไหม องค์พุทธคุณ ที่เราเห็นเป็นคราบน้ำตาล ที่เราเห็นเป็นคราบน้ำตาลนั่นก็คือ เกิดจาก อ่า เนี่ยของน้ำตาลก็จะมีน้ำตาลก็จะเป็น น้ำมัน ต่างอิ้วแล้วก็พวกที่ เป็นน้ำว่านน้ำอะไรต่างๆน้ำอ้อยเคี่ยวนะก็จะทำให้เกิดเป็นคราบ สีน้ำตาลนี้ขึ้นมา ส่วนสีขาวนี้ก็คือฟอสซิล นะฟอสซิลเนี่ยสีขาวๆนี่คือการเกิดของฟอสซิลหรือว่า แคลไซต์เนี่ย งอกขึ้นมาแต่ทีนี้เราจะไม่เห็นความขาวงอกแบบ เพราะว่าน้ำมันต่างอิ้วนั้นฉ่ำ ฉ่ำแล้วก็จะเห็นความขาวได้น้อย เห็นความขาวได้น้อยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อตรงที่ ถูกกัดหรือถูกกระเทาะออกไป ก็จะเป็นเหมือนกับเปลือก เรียกว่าเหมือนกับเปลือก เปลือกไข่อะ เนื้อด้านนอกกับเนื้อด้านในนี่จะต่างกัน อ่าแต่ว่ามีมวลสารที่ผสมอยู่ในเนื้อแม้จะเป็นเนื้อด้านในแต่ก็มีมวลสารเหมือนด้านนอกทั้งหมดเลย เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังของ หลวงปู่นั้นมีการคลุกเคล้าด้วย มวลสารต่างๆเข้ากันแล้วก็ปั้นเป็นก้อน จน จับตัวกันเป็นก้อนเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งหมดผสมอยู่ในในในนั้นทั้งหมด ทั้งที่มี โรยหน้าพิมพ์ก็มีโรยก่อนที่จะปั๊ม ลงไปในบล็อกก็มี ก็จะมีมวลสาร ต่างๆสังเกตดูได้จากด้านข้าง สังเกตดูได้จากด้านข้าง ด้านข้างขององค์นี้นั้นก็ เห็นไหมรอยตัด ยังมีซากรอยตัดต่างๆที่มีการขูด เขาเรียกว่ามวลสารถูกขูดออกมาเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นหลุมเป็นบ่อออกมา เห็นสึกๆหักๆอย่างนี้นะ ราคาก็ยังสูงอยู่นะ และสิ่งที่เกินราคานั่นก็คือความปลอดภัยของผู้ใช้ แล้วก็ในเรื่องของพุทธศิลป์พิมพ์ทรงแล้วก็ในเรื่องของพุทธคุณด้วยความศักดิ์สิทธิ์ด้วย เรียกว่า เรียกว่า น่าทึ่งน่าอัศจรรย์น่าใช้นั่นแหละมาก ก็เห็น เห็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะให้ชมดู เนื้อหามวลสารต่างๆอ่าเป็นยังไง แม้จะมีคราบ อของน้ำมันต่างอิ้วเนี่ยมีหลุมโพรงด้วย นี่มีหลุมโพรงด้วยนี่ก็คือเนื้อพุทธคุณ เนี่ยจะมีเยอะมากเลยตรงนี้แล้วก็จะมีทั้ง พระธาตุขาวขุ่น ก็มีพระธาตุใสก็มีองค์นี้นะ มีการร้าวการยุบการแตกลานมีหมด นะนะเห็นหมด นะการร้าวตามกรอบตามซุ้มซุ้มนี่อิ่มมาก นะเรียกว่าองค์พระยังสวยสมบูรณ์ นะยังไม่แตกไม่ร้าว ยังไม่หักไม่บิ่นนะแต่ที่ แตกบิ่นไปเนี่ย พูดง่ายๆว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปนั่นแหละตามประวัตินั่นแหละ พระองค์นี้ก็มีที่มาที่ไปที่ เป็นพระที่ เจ้าของเดิมนั้นเก็บครอบครองมาก็ตอนนี้ก็อายุ แปดสิบเก้า ปีแล้วเป็นข้าราชการครูเกษียณ อย่างที่บอกนั่นแหละว่า พระองค์นี้นั้นก็ได้รับการแบ่งปันท่านอายุมากแล้วท่านก็เลย ไม่ได้เก็บเอาไว้เพราะว่าท่านเป็นตัวคนเดียวภรรยาก็ไม่มี ลูก ต่างๆเขาก็มีอาชีพของเขาหมดแล้วนะแกก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว เพราะว่าแกเป็นคน ตั้งแต่ <laughs> พูดง่ายๆว่ามีสมเด็จองค์นี้มาเนี่ยตั้งแต่ได้ครอบครองมาเนี่ย แกมีเมียเป็นร้อย นะร้อยกว่าคน นะร้อยกว่าคนด้วยนะไม่ใช่ร้อยธรรมดานะเพราะว่าแกเป็นครูด้วย สมัยนั้นเขานิยมครูกันนะไปที่ไหนแกก็มีเมีย ตลอดนะเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้นั่นแหละ นะ พอเฒ่าชแลพอแก่ชรามาก็ เมียคนนู้นก็เจียงเมียคนนี้ก็เจียงสุดท้ายก็ต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> ลูกแต่ละเมียนั้นก็ สุดแท้แต่พ่อจะ <laughs> เอาไข่แล้วทิ้งไข่แล้วทิ้งไข่แล้วทิ้ง <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะอันนั้นมันเป็นเรื่องของ ส่วนตัวของผู้ใช้ของผู้เป็นเจ้าของเดิม ก็เลยรับแบ่งปันมาในราคาที่จับต้องได้ พระองค์นี้ส่วนประวัตินั้นก็คือ เคยผ่านสงครามอินโดจีนมาแล้วนะองค์นี้ส่วนที่ที่ที่หักไปที่แตกไปนั่นก็คือเกิดจากการที่กัดแบ่งกันกับเพื่อน นะก็ยังดีนะที่ยังกัดด้านล่าง นะกัดแล้วก็อมไว้ นะทุกคนก็ปลอดภัยดีจากเรื่องเล่านะ อันนั้นมันก็เป็นแค่เรื่องเล่าแต่ว่าเอาเรื่อง พุทธศิลป์พิมพ์ทรงองค์นี้ จัดว่าสวยซุ้มนี่มีความสมมาตรด้วย ไม่ใช่โยไปซะจนนั่นนะ เรียกว่าซุ้มที่ขึ้นมาเนี่ยมีการขึ้นมาแบบสมมาตร สวยสมบูรณ์นี่ก็เป็นอีกพุทธศิลป์พิมพ์ทรงหนึ่งของวัด ระฆัง นะเพราะว่าหลายช่างแกะนะมีหลายช่างแกะ แกะบล็อกแกะพิมพ์ขึ้นมาซึ่งพิมพ์นี้ก็น่าจะเป็นของ เหมือนขององค์ลุงพุทธนั่นแหละ อ่า อ่าของหลวงสิทธิสิทธิการ น่าจะเป็นของหลวงสิทธิการมั้งพิมพ์ทรงนี้ นะแล้วก็ไม่ค่อยแน่นในเรื่องของ พิมพ์ทรงแต่ว่าแน่นในเรื่องของเนื้อหาและมวลสาร นะแน่นในเรื่องของเนื้อหาและมวลสารซึ่งถ้าลักษณะของเนื้อหาและมวลสารของวัดสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ถ้าอย่างนี้เราปฏิเสธว่าเป็นของอย่างอื่นไม่ได้ แล้วก็ความเก่า ยุบย่นย่อต่างๆก็ ถึงยุบหมดนะเดี๋ยวเรามาพิมพ์เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่ก็คือด้านบนขอบด้านบนเป็นไง สวยไหม ขอบด้านบนขอบด้านข้างเราก็เห็นกันแล้ว ให้ดูชัดๆเจนๆไม่ขยับไวของดีไม่อายที่จะโชว์ นะไม่อายที่จะโชว์ด้วย นี่ขอบด้านล่าง ไม่อายที่จะโชว์ด้วย นี่คือขอบด้านล่างแค่มองขอบนี่ก็รู้แล้วนะเดี๋ยว อนุญาตอ่านี่ ยังไงเนื้อใน ปฏิเสธได้ไหมว่าเป็นวัดอื่นปฏิเสธไม่ได้เพราะเนื้ออย่างนี้มันคือเนื้อวัดระฆัง แล้วก็มีมวลสารที่ผสมอยู่ในเนื้อด้านในด้วย มีมวลสารครบถ้วน เนื้อว่านเนื้ออะไรมีหมด ที่อยู่ด้านใน นี่การลอกของรัก นะ นี่คือการลอกของรัก ลอกธรรมชาติเพราะว่าผ่านการใช้ ว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้ อ่า อ่าดูเนื้อตรงนี้เห็นไหมดำดำ จุดดำดำมีก้อน ดำดำใหญ่ๆบ้างเล็กบ้าง นี่ไม่ใช่ดำแต่ มวลสารของพระสมเด็จนั้นแม้กระทั่งเล็บก็ยังดำด้วยเพราะอยู่นอกสถานที่ขอโทษขออภัย เนี่ยของดีเราโชว์กันแบบให้เห็นเห็น แล้วก็ให้เราได้จดจำด้วยว่าด้านหลังเป็นยังไง ยุบย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีหนอนด้น มีแตกมีร้าวมีลาน ความเก่า มันเป็นความธรรมชาติของ พระสมเด็จ เราเรียกว่าให้เราชมกัน ชัดๆชมกันให้ถนัด มีของดีก็ ชมกันไป ตรงนี้จับมาก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงมากนะแต่ว่าที่จับมาเพราะว่า เราชอบพระสมเด็จอยู่แล้วที่เช่ามานี่ถามว่าปล่อยไหมจำหน่ายไหมให้เช่าไหมเปลี่ยนถ่ายไหมไม่ไม่ไม่ เพราะว่าที่เช่ามานี่ก็คือสะสม แล้วก็นำมาใช้เอง นำมาใช้เอง ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า องค์นี้นี่ใช้เวลาตามอยู่ ตามอยู่เป็นปีนะองค์นี้ตามอยู่เป็นปี ตามอยู่เป็นปีถึงได้มา กว่าจะได้มานี่เรียกว่า รอนานมาก <laughs> ดูวงแขน ดูให้ดูวงแขนกัน นะดูวงแขนกันสวยงาม แล้วก็ในเรื่องของพุทธศิลป์ในเรื่องของ เศียรนะก็เป็นรูปไข่นะ เศียรก็เป็นรูปไข่ เกศก็จะหลดซุ้ม นะเกศก็จะหลดซุ้มไม่ได้ทะลุซุ้มขึ้นมา เรียกว่าทุกอย่างสวยงามมาก สวยงามมาก โดยเฉพาะซุ้มนะ ใหญ่อวบอ้วน ใหญ่อวบอ้วน เรียกว่าสวยแหละ ฐานมีความสมมาตร ปลายแหลมของฐานด้านนู้นก็ถูก กัดไปแล้วนะเหลือด้านนี้ยังเห็นชัดเจนอยู่ เรียกว่ายังยังครบถ้วนสมบูรณ์องค์พระยังสมบูรณ์อยู่องค์นี้ก็ ยังเหลืออีก ราคาก็ยัง ลดลงมาหน่อย หย่อนหย่อนลงมานิดนะแต่ไม่หย่อนมากเพราะว่าองค์พระไม่เสียหาย องค์พระไม่เสียหาย เป็นการแตกสองชิ้นด้วยตาม มาตรฐาน องค์นี้ก็เป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นองค์ที่ชอบอีกองค์นึงนะดู หามวลสารต่างๆเราเห็นได้ แล้วก็จะมีสองสีนะสีด้านนี้ก็คือ สีด้านนี้เนี่ย กับด้านล่าง แล้วก็เนื้อด้านใน เขาเรียกว่าพระสมเด็จนั้นมีเปลือก <laughs> ส่วนสีดำที่เกิดขึ้นนั้น ให้ทาย เกิดขึ้นจากอะไร ทำไมพระจึงเป็นสีดำ <laughs> บางคนก็บอกว่าไฟไหม้ <laughs> ให้ทายกันเอาก็แล้วกัน <laughs> จะไม่เฉลยไม่เฉลย ว่าทำไมถึงแตก ทำไมถึง มี คราบดำ เหมือนควันไฟเหมือนถูกไฟไหม้ ถ้าเป็นถูกไฟไหม้ ตรงนี้จะไม่ขาวนะ ผงพุทธคุณจะไม่ขาวก็จะดำไปด้วย ดำไปด้วย ดูเอานะ ขอบ เห็นนะ ดูขอบกันเอา หมดหมดแล้ว หมดหมดแล้ว ไม่อายที่จะโชว์อ่ะ เรามีของดีเราไม่อายที่จะโชว์ เอาละ สิบเก้านาทีแล้ว ชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วย นะ สิบเก้านาทีแล้วนะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตาม นะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะ สวัสดีครับ